เกิดลมงบงร่มกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหาคนครฉันเก็บดอกไม้มาฝากจากทุ่งท่าทางเขียวขจีปีกีีเสื้องดงามอยู่ตรงนี้ รู้ไหมครับทีนี้เป็นที่เดียวของประเทศไทยเลยคไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะครับคือลมพัดสายขึ้นไปเป็นภูเขาที่เดียวของประเทศไทยผมคิดว่าไม่ใช่ที่เดียวประเทศไทยนะจาร์เผอๆจะเป็นที่เดียวของในระดับโลกอะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแม้กระทั่งพันไม้นี่นะจาร์นะผมจะบอกให้ว่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูเจอที่อื่นเหมือนกันแต่ลักษณะที่มันมารวมกันลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าสังคมลักษณะคอมบิเนชันหรือว่าลักษณะกลุ่มที่มันมารวมกันเนี่ยแล้วก็มีลักษณะที่พิเศษเนี่ยมันก็จะ ไม่เจอที่ไหนนะครับอาจารย์ที่นี่เนี่ยมันแปลกคือเนินทรายบางเบิดเนี่ยอาจารย์เป็นนักธรณีอาจารย์รู้ว่ามันเปลี่ยนตลอดเวลาถูกไหมอาจารย์ครับก็มันก็ลมก็พัดึ้นไวต้น,น,ตนไม้ใหญ่มันถึงไม่มีแต่นี้เขาเอาสนมาปลูกทีหลังเนี่ยนี่ก็จะทาให้เกิดการเปลี่ยนแ <ๆ S 2> ปลง <ๆ S 2> อนุรักษ์เนินไงไม่ให้หลมไปพัดทรายเล่นซึ่งอันนี้นคือ,อนนคืออันนี้คือไม่มีความรู้ไงไม่เข้าใจก็ทําไมถึงต้องเรียนเรียนให้เข้าใจหรือทาไมต้องศึกษาเข้าใจเนี่ยคุณจะต้องไม่ไปทําอะไรที่มัน เป็นผลกระทบคือเขาเขาคิดผเนี่ยพอพอใบสนมันร่วงลงมาใช่ไหมไอ้พวกโคสซบราสแลนด์มันก็เกิดไม่ได้คราวนี้ไอ้ตัวที่จะยึดสายขึ้นไปเพื่อที่จะอนุรักษ์เนินทรายก็หมดโตขนาดนี้เราไปตัดนี่เดี๋ยวลงกันเน่นิ้วเขาคิดว่าสนจะเนินลื่นสายเขาความจริงไม่ใช่ไอ้ตัวล่างเนี่ยตัวอนุรักษ์ใช่อาจารย์แล้วต่อไปตัวล่างพังเพราะสนเนนิทรายก็จะพังไปด้วยจริงๆเนี่ยเนินทรายเนี่ยต้องทําใจว่ามันต้องเปลี่ยนตลอดเวลาถูกไหมมันเป็นไดนามิกไดโนมิกมันไม่มันไม่อยู่คงที่เห็นเตี้ยๆอย่างนี้เดินไปเลยครับอาจารย์ จันจันผาปะไม่ใช่ครับเตยทะเลเตยทะเลใบมันจะต่างกันฮะในกลุ่มนึงเนี่ยนะฮจะเห็นว่ามันเหมือนจะดูเป็นยูนิตเดียวกันไปเลยหรือเป็นหน่วยเดียวกันแต่มันประกอบด้วยพันไม้หลากหลายชนิดมากจริงๆความสมบูรณ์ของสังคมพืชเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ต้นไม้ใ <ต ơi S 1> หญ่เราต้องดูที่เป็นตัวที่มันเป็นคุมดินมันก็จะมีตลอดนะครับ บา,บางหลายที่มาที่กี่ที่ก็ตื่นเต้น,ตนแกล้งตื่นเต้นเปล่า <laughs> โอโ้คุณผมรุ้นมาตั้งแต่นั่งรถพอเห็นต้นสนนี่ว่าสนมันจะลุกเข้ามาหรือเปล่าพอมาเห็นว่ามันยังสวยเนี่ยผมก็สบายใจเนเก่าถูกแต่บอกไม่ใช่นักอนุรักษ์คือไม่คิดถึงเรื่องอนุรักษ์แต่เราคิดว่าเออมาเดินแล้วมีความสุขมาเจอต้นมงต้นไม้ที่เราเคยเห็นทุกปีเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่าใช่ไหมแค่นี้พออยู่แล้วมีความสุขแล้วก็สบายใจผมคิดว่าถ้าเป็นคนปกติที่ ไม่จิตใจโหดเที้ยมไม่มาเห็นของแบบนี้ก็ต้องจิตใจอ่อนโยนต้องชอบทุกคนมีรอยยิ้มจมเม็ดทายที่ดูคล้ายอมยิ้มลม้ํามอสายน้ําชื่นฉ่ําเสมอเมื่อมองข้ามกลางยืนใหญ่อาจครับเข้าใจแล้วครับที่อาจารย์พาผมไม่เขาเต่าแล้วพาไปว่ากอแล้วฝัที่นี่อ่ะครับฝ่าฝ่าใช้หาดอยู่ล้อมรอบผมเลยอครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของป่าชายหาดแล้วต้นไม้ต้นไม่สูงเน่ยแต่จารอยาะได้ดูถูกว่าอายุน้อยนะครับเพราะว่าแร่ธาตุอาหารมันมีน้อยมันก็โตได้แค่นี้แต่มันบางต้น6-70จ็ปีร้อยปีก็เป็นได้นะครับและไอ้พวกซีดลิงหรือพวกต้นกล้าที่อยู่ข้างล่างนี่ก็อายุมากไม,ไม่แพ้กันเหมือนกันบางทีเพราะามันจเจริญไม่ได้เนื่องจากมันมีเรือนยอดคมอยู่แต่นี้ก็สมบูรณ์เพราะว่าตัวน้ําเค็มก็ถูกทรายปิดแต่ว่ามันจะมีความหลากหลายมากขึ้นเพราะอะไรมันไม่ต้องต่อสู้กับไอเกลือละ เพราะว่ามันมีดูมันมีสันโคพื้นข้างหน้าคอยบังเอาไว้แล้วไอ้เจ็ดสิบปีร้อยปีที่เขาอยู่กันมาเนี่ยมันก็สมดุลอยู่ในภาวะที่าาเขามีความสุขอยู่อย่างเงี้ยเนาะการศึกษาธรรมชาติวิทยาเนี่ยมันทําให้เราไม่เพียงแต่รักธรรมชาตินะฮะอาจารย์รแต่มันทําให้เราเคารพ เมือนกันเราเจอเพื่อนนอกจากเรารักเพื่อนเราต้องเคารพในความเป็นตัวตนของเพื่อนด้วยเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมชาติวิทยาหรือการศึกษาพุทธศาสตร์ที่แท้จ,จริงเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจธรรมชาติทําให้เราเกิดความเคารพทาให้เราเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่เป็นปู่ย่าตายายที่เราเราไปทีไรเราก็อยากจะเห็นมีความสุขความสบายมันไม่ใช่อารมณ์ของความอยากอนุรักษ์อย,กอยากจะเอาเข้ามาใช้ประโยชน์ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราให้เขาอยู่เคารพเราเข้าใจแล้วเรารู้ว่าเราเป็นส่วนไหนของระบบ หายโง่ไปเพียบเลยครับขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับผมนั่งอยู่ที่ทายอายุผมว่าเป็นเป็นพันเป็นหมื่นปีอะครับ แล้วป่าตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาอายุกี่ร้อยปีแต่ว่าพบอย่างจะบอกว่าเขาบอกบางมากเพราะว่าธาตุอาหารเขามีอยู่แค่นี้เองลงไปนิดเดียวนะครับไม่เกินหนึ่งข้อนิ้วก็เป็นทรายแล้วครับแต่เขาอยู่ได้ยังไงอ่ะเขากินอะไรเขาอยู่กันอย่างสมดุลได้ยังไงทุกอย่างพึ่งพากันอยู่รอบๆตัวผมหมดเลยทั้งตัวพืชสังคมพืชเองคงมีตัดป่ามาช่วยเขาอยู่บ้างนะครับทะเลอยู่ไม่ไกลจากนี้ ลมที่แรงถูกเดินทรายบังเอาไว้แล้วผมกําลังเรียนรู้ธรรมชาติวิทยาโดยได้มิติใหม่ว่าผมมองต้นไม้เป็นเพื่อนแล้วครับทุกทีผมมองต้นไม้ว่าเราจะไปใช้ประโยชน์อะไรจากเขาไปตัดเขามาก็มันคิดถึงเรื่องเอาไปทํายาเอาไปทําความหลากหลายียวภาพเตรียมมาว่าป่าชายหาดเนี่ยมีสปปรรพคุณเป็นยาเราหวังว่าเราจะพ้นพบพันธุก,กรรมใหม่ๆเพื่อเอาไปทําวิจัยเพื่อเป็นประโยชน์กับมนุษย์อ่ะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมก้าวร้าวกับ เพื่อนผมมากไปแล้วที่คิดว่าเราจะคบกันแล้วก็จะเอาเขาเป็นเราทาประโยชน์ส่วนตัวกับเราอย่างเดียวครับอาจารย์กิติเชษสอนผมอย่างนั้นเราต้องเคารพเขาดังนั้นต้องพยายามคิดว่าทำังไงให้เขาอยู่สบายๆของเขาครับแม้แต่จะคิดว่าจะเอาประโยชน์จากเขาผมรู้สึกผมหยาบคายไปแล้วล่ะครับ ป่าที่อยู่ในเขตอนุรักษ์นี่ยังไม่น่าห่วงแล้วอาจารย์เชื่อไหมว่าลักษณะออออป่าในเขตักไม่น่าห่วงถูกต้องอันนี้เข้าใจเข้าใจมัน,ม,<า>นมีคนอนุรักษ์ออแต่พวกนี้มันจะมีแต่วันหมดไปหมดไปแล้วเราเราไม่เคยสนใจเลยแต่ิงที่น่าสนใจคือลักษณะพันธุไม้นี่มันจะต่างกันไปตามเขตการกระจายพันธุ์พืชซึ่งลักษณะป่าที่อาจารย์เห็นมาค่าแต้เนี่ยนะฮะเป็นตัวหลักเนี่ยมันจะลงไปถึงแค่บังเบิดตกลงว่านี้ไม่ใช่ป่าเสือ่อมทราม ผมจะบอกอาจารย์เลยว่านาักพุกษศาสตร์พูดเสมอว่าป่าเสื่อมโทมไม่มีครับในโลกนี้ไม่มีเขาป่าเสื่อมโทมนิวทีวีเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต